สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ปอยลัคกี้ Channel ค่ะ วันนี้เราจะมา ทายคำถามกันนะคะกับ พี่เป๊กนะคะ เรามีแขกรับเชิญมาเราลืมไปเลยนะคะ คือ cmz Gamer นะคะ Channel ของเขาเนี่ย มีสมาชิกตั้ง 7 6 8 9 10 แล้วนะคะเนี่ย โอเค เอ้าให้คำถามหนึ่งหน่อย
หืม คำถาม
อืม ที่เล่นมา
รถอะไรเล็กที่สุด
ทำมันยาก
ผิด
กินยาก
โตโยต้าอัลติส
<laughs> ตาหนูนะ เต่าอะไรเดินช้าที่สุด
เต่าช้า
ถูกต้อง
โอเค <laughs> มันง่ายจังวะ
<laughs>
มันง่ายว่ะ เอ่ม เอ่ม อืมจังหวัดอะไรสีเขียว
จังหวัด ธรรมชาติสีเขียว
ผิด
อะไร อะไร
ฮะ
อะไร
จังหวัดนครศรีธรรมชาติ
โหยขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะเสื้ออะไรเล็กที่สุดในจักรวาล
เสื้อเด็ก
ผิดเสื้อมด
เอ่ม ปลาอะไรเล็กที่สุด
ปาติด
ผิดปลาซิว
หนวดอะไรยาวที่สุด
หนวดมึง หนวดของชีเปื่อย
เอ๊ะ
<laughs> ตืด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 
อืม เสื้อผ้าอะไรโคตรเล็ก
เสื้อผ้ามด
ผิดเสื้อผ้ากระแต <laughs> ล้อเล่นเสื้อผ้าแมลง
คนอะไรโค คนอะไรกระแตที่สุด
สตรอเบอรี่
มึงอะ
<laughs> การ์ตูนอะไรที่มีชื่อคำว่าโคขวย
We are so
ถูกต้อง
คุกคุกขวด ตืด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  ตืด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  ตืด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 
ตามพี่เป๊กอะ
ฮะ
ตามพี่เป๊ก
อืม อืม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 
เร็วเร็ว
จัง ฮะ
เร็ว
จังหวัดอะไรแพงที่สุด
จังหวัดอะไรแพงที่สุด โลตัส
ผิด จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดอะไรที่มีฉลาม
จังหวัด ไม่รู้
จังหวัด ตุ๊ด จังหวัดตุ๊ด
เนอะ ใครไปคิดออก ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปาตีน
ผิดปลาต้องโก ไปไปไปเล่นเกมไปไปไป
ไม่
ไป ตื้อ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 
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเพื่อนๆจะได้ดูคลิปของพี่ปอยลักกี้ฮีโร่
cmz Gamer
และอย่าลืมกดไลค์ให้ cmz Gamer ไว้นะคะ บ๊ายบา
ตอนนี้ลงคลิปแล้วนะเนี่ย
ย